สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับเป็นคำถามที่ต่อเนื่องจากคลิปคลิปหนึ่งนะครับ คือผมพูดเรื่องของการทำราคาเรื่องของการทำ Sale Promotion ไปนะครับ ต้องบอกว่านานพอสมควรเลยแล้วดีคนไปฟังนะฮะ แล้วก็เขาก็ถามบอกว่า เอ๊ะ และถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเพิ่งเริ่มขายของใหม่ๆนะครับ แล้วก็เขายังไม่ได้กำไรเนี่ยนะฮะเขาไม่ควรทำ Sale Promotion หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ที่ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าในคลิปนั้นเนี่ยผมก็พูดว่าการทำ Sale Promotion เนี่ยมันต้องมีการคำนึงถึงผลกระทบที่ตามมาด้วยนะครับ เนื่องจากบางคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าการทำโปรโมชั่นเนี่ยมีผลกระทบอะไรบ้างนะครับ เห็นเขาบอกว่าให้ทำโปรคนซื้อเยอะนะครับ ก็ทำแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าพอทำเสร็จปุ๊บตัวเองเนี่ยเรียกว่าเข้าเนื้อขาดทุนนะครับ แล้วก็เรียกว่าสายป่านไม่ยาวพอสุดท้ายก็คือทำให้ธุรกิจเนี่ยไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ซึ่งเป็นเป็นโจทย์ที่เจอบ่อยๆกับพวกคนขายของออนไลน์นะ คือพอเห็นมีการแข่งขันด้านราคาปุ๊บเนี่ยก็เลยทำทำราคาให้มันถูกเข้าไว้เพื่อจะขายได้นะฮะ แต่พอทำจริงๆปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าพอเราตัดราคาเยอะมากนะครับกำไรต่อชิ้นก็น้อย แล้วพอเราขายไม่ได้เยอะเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าทำแทบตายกำไรก็มีนิดเดียวนะครับ ไม่ได้คุ้มค่าอะไร ก็ทำอย่างอื่นดีกว่าใช่ไหมตรงนี้คนก็มาบอกแล้วโอเคครับก็งั้นไม่ควรทำโปรโมชั่นหรือเปล่าผมบอกว่าจริงๆก็ไม่ใช่อย่างนั้นทีเดียวนะฮะคือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับเวลาเราอธิบายเรื่องนี้ผมต้องถามบอกว่า เราเข้าใจหรือเปล่าว่าเราทำโปรโมชั่นเพื่ออะไรใช่ไหมครับ คือ โปรโมชั่นนะครับไม่ว่าคุณจะทำการลดราคาคุณจะทำการเป็นการซื้อพ่วง bundle อะไรก็ตามเนี่ยนะฮะมันนั่นคือ tactic นะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่กลยุทธ์นะฮะมันคือมันคือสิ่งที่คุณทำแต่สิ่งที่ทำเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากปัญหาอะไรนะครับมันเกิดขึ้นจากวัตถุประสงค์อะไรอันนี้เป็นปัญหาเป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจแล้วก็คิดให้เยอะมากนั่นเอง ถามว่าทำไมเพราะว่า เอ่อถ้าเราลองพลิกง่ายๆนะฮะว่าการทำโปรโมชั่นส่วนใหญ่ได้เกิดขึ้นจากอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นนะครับเขาจะบอกว่าทำเพราะว่าอยากให้คนรู้จักเนื่องจากบางทีคือสินค้าเนี่ยไม่มีคนรู้จักเลยใช่ไหมครับการทำโปรโมชั่นเนี่ยก็คือพยายามที่จะใช้โอกาสจากการที่ ใช้แรงจูงใจนะครับเรื่องของราคาที่ลดลงนะครับเรื่องของการที่สินค้ามันราคาถูกเนี่ยทำให้คนได้มีโอกาสรู้จักเพราะคนบางกลุ่มจะมองหาของถูกหรือมองหาคนที่ ทำโปรโมชั่นนะครับอย่างเช่นพวกคนกลุ่มนี้ก็จะเข้าพวกเว็บอย่างพวกเรียกว่าเรียกว่าที่พวกรวมขายโปรโมชั่นต่างๆใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการทำโปรโมชั่นเพื่อให้คนรู้จักนะครับอีกแบบหนึ่งคือทำโปรโมชั่นเพื่อให้คนทดลองซึ่งจะเป็นมันก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งก็คือว่า ทำเพราะว่าคนเนี่ยรู้จักแล้วแต่คนอาจจะยังไม่กล้าลองเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตั้งใจตัดราคานะครับให้อยู่ในราคาที่ทำให้คนเนี่ยกล้าลองได้ เพราะถ้าเกิดราคาเท่ากับของเดิม คนอาจจะรู้สึกว่าซื้อของเดิมปลอดภัยกว่า รู้สึกของเดิมมันมั่นใจมากกว่าใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดราคาถูกลงมานะครับ อาจจะทำให้เรารู้สึกปันใจนิดนึงว่าอ่ะลองสักหน่อยละกันใช่ไหมครับ คือเป็นสินค้าที่ต้องซื้ออยู่แล้วเรื่อยๆนะครับไปมาว่าถ้าเกิดว่าลองอันเนี้ยไม่ work ก็กลับซื้ออันเก่าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าราคาที่ทำให้คนทดลองคือเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ขณะเดียวกันเองบางคนอาจจะบอกว่ามันคือการทำโปรโมชั่นเพื่อให้เกิดยอดขายเยอะๆในระยะเวลาสั้นๆ เพื่อนำประโยชน์อื่นๆ เช่นนะครับเอาไปเคลมนะครับว่ายอดขายสูงสุดนะครับในเดือนธันวาคมวงเล็บเป็นเดือนที่เราลดราคาแหลก <laughs> ใช่ไหมอย่างเงี้ยคือคือเหมือนกันการเอาไปเคลมเพื่อที่จะสร้างความน่าเชื่อถือสร้างความเชื่อมั่นอะไรต่างๆนั่นเอง พวกนี้นะครับมันเป็นโจทย์จากการที่เราต้องเข้าใจก่อนว่า ตอนนี้ปัญหาของธุรกิจคืออะไรนะฮะคือสำหรับผมเนี่ยผมก็จะบอกว่า ไม่บอกว่าทำไม่ได้ทำได้แต่เข้าใจเสียก่อนว่าทำทำไมใช่ไหมครับเวลาเราเข้าตลาดไปเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะสินค้าใหม่เนี่ยเวลาเราเข้าตลาดเนี่ยเราต้องรู้ว่ามันมีมันมันมีสถานการณ์อะไรอยู่เช่นสถานการณ์คู่แข่งเยอะสถานการณ์ที่คนไม่รู้จักเราสถานการณ์ที่คนไม่เคยรู้จักลองไม่เคยสนใจและอยากจะลองเราเป็นต้น และเราจะแก้ปัญหาพวกนี้อย่างไรใช่ไหมครับโปรโมชั่นเป็นหนึ่งในแท็กติกที่สามารถเอามาใช้พวกนี้ได้แต่เราก็ต้องพิจารณาและเข้าใจด้วยว่ามันไม่ได้มีแค่ผลด้านบวกอย่างเดียวนะฮะมันมีผลกระทบอื่นๆด้วยเช่นนะครับเรื่องของต้นทุนนะฮะที่เราจะต้องแบบว่าแบกรับนั่นเองคือเมื่อเราตัดสินใจทำโปรโมชั่นนะครับ ต้นทุนที่เกิดขึ้นคือเท่าไหร่นะครับแล้วก็ เราเนี่ยคุ้มไหมกับการทำคือ คนหลายๆคนเนี่ยนะครับเขามีการคำนวณนะฮะการคำนวณราคาสินค้าว่าทำโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้วว่าทำโปรแล้วเนี่ยก็ยังกำไรอยู่ซึ่งอันนี้ก็ไม่ติดอะไรไงใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นแบบเหมือนว่ารู้ว่าช่วงแรกๆเนี่ยทำโปรโมชั่นนะครับเป็นราคาเท่านี้ใช่ไหมฮะอ่าหรือ เทคนิคของการตั้งราคาต่างๆนะครับเช่นจะตั้งราคาอย่างไรนะครับในช่วงที่ทำโปรโมชั่นและช่วงหลังจากโปรโมชั่นนั่นเองนะครับรวมถึงการคำนวณด้วยว่านะครับว่าผลกระทบระยะสั้นระยะยาวเป็นอย่างไรนั่นเองเช่นถ้าเกิดว่าทำโปรโมชั่นอย่างนี้ปุ๊บระยะยาวเนี่ยคนจะซื้อสินค้านี้ไหมคนจะซื้อสินค้า ราคาเต็มหรือเปล่านะครับซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นมันต้องเข้าใจหลายๆอย่างนะฮะมันมันมันต้องรู้อย่างเช่นถ้าเกิดสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าที่เราขายอยู่คนเดียวแล้วคนต้องซื้อเราแน่นะครับ บางทีคุณอาจจะไม่ต้องทำโปรโมชั่นเลยก็ได้ <laughs> ใช่ไหมครับเพราะว่าเออมันไม่ได้เกี่ยวเรื่องราคาใช่ไหมครับแต่ว่าโอเคทำทำเพื่อให้คุณได้ให้คนได้ลองอ่ะใช่ไหมนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในสถานการณ์ที่คนเนี่ยกำลังแข่งขันกันอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมเล่าเร็วๆใน episode นี้เนี่ยมันคือการเห็นมุมมองก่อนนะครับว่ามันไม่ได้นะครับเป็นเป็นเงื่อนไขนะฮะไม่ได้เป็นเงื่อนไขว่าคุณเพิ่งขายกำไรไม่มาคุณทำโปรโมชั่นไม่ได้นะครับทำได้แต่คุณต้องคำนวณกันให้ดีคำนวณว่านะครับเมื่อคุณทำโปรโมชั่นแล้วจะเกิดผลกระทบนะครับกับกำไรของคุณอย่างไรกำไรที่ว่าคุณรับได้ไหมนะครับและคุณคาดหวังว่าคุณจะได้เท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่นั่นเอง คือเราเอาง่ายๆนะฮะคือเมื่อคุณขายราคาต่อชิ้นเนี่ยได้น้อยลงคุณก็ได้กำไรต่อชิ้นน้อยลงถูกป่ะแต่มันอาจจะผมใช้ว่าอาจจะนะฮะอาจจะทำให้คุณขายได้ปริมาณเยอะขึ้น ซึ่งพอปริมาณเยอะขึ้นเนี่ยนะครับมันรวมแล้วเรายังกำไรอยู่ไหมนะครับเราสามารถแย่งคู่แข่งได้หรือเปล่าและหลังจากที่จบโปรโมชั่นแล้ว เราประเมินว่าลูกค้าจะยังอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอย่างเช่น สมมุติสินค้าเนี่ยนะครับเราทำโปรโมชั่นนะครับทำให้มีลูกค้าใหม่ร้อยคน ถ้าเกิดจบโปรโมชั่นแล้วเนี่ยนะครับลูกค้าร้อยคนเนี่ยจะกลับมาซื้อเรากี่คนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นศูนย์เลยบอกว่าอันนี้ก็คงจะเป็นปัญหานะแต่ถ้าเกิดว่ากลับมาซื้อเราประมาณสักห้าสิบเออมันก็โอเคก็คือก็คือคิดซะว่านะครับคิดซะว่าเนี่ยว่าอ่าไอตัวกำไรที่หายไปเนี่ยมันก็คืองบการตลาดเพื่อให้ได้ลูกค้าใหม่เข้ามาบางคนก็คิดแบบนี้กันใช่ไหมครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันมันมันมองแบบนี้นะฮะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับก็จะเตือนเจ้าของธุรกิจไว้ว่านะครับอย่าไปทำแค่เห็นแท็กติกแล้วก็ทำอย่า ไปฟังคำบอกว่าเอ้ยเนี่ยนะครับ เราจะขายใหม่แล้วทำโปรโมชั่นหรือเราเพิ่งขายเราไม่ควรทำโปรโมชั่นไม่ใช่นะครับเข้าใจเข้าใจกลไกของมันเข้าใจผลกระทบของมันนะครับผมสำหรับผมสำหรับผมนะมันจะมีเรื่องนี้นะฮะก็คือว่าทำทำไมนะครับแล้วทำไปแล้วได้อะไรเกิดผลกระทบอะไรขึ้นมองสิ่งเหล่านี้ให้เห็นเป็นภาพที่ชัดเจนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจ รวมถึงเรื่องสำคัญนะครับ การโปรโมชั่นไม่ใช่นะครับวิธีการเดียวในการแก้ปัญหาทางการตลาดนะฮะมันมีอีกหลายวิธีนะครับแต่ Sale Promotion เป็นวิธีการง่ายเพราะมันคือมันทำให้ราคาถูกไงถูกไหมฮะเพราะเราเราอยู่บนพื้นฐานความเชื่อว่านะครับคนซื้อสินค้าเนี่ยเพราะว่ามันถูกถูกป่ะถ้าถูกเมื่อคนยิ่งคนซื้อเยอะนะครับแต่ แต่เอาจริงๆนะสำหรับผมนะ ซึ่งที่ Dots Academy เนี่ยผมกับ partner จะพูดเสมอบ่อยนะครับว่าการให้ราคาถูกไม่ใช่เหตุผลหลักที่คนมาซื้อสินค้าเรา การทำโปรโมชั่นหรือไอการตัดราคาเป็นตัวเร่งการตัดสินใจเฉยๆนะครับคือไม่ใช่เหตุผลมันไม่ใช่เหตุผลว่าฉันมาซื้อเพราะของถูกไม่ใช่ คือของถูกทำให้ฉันตัดสินใจได้เร็วขึ้น ให้คิดอย่างนี้นะครับเอออันนี้อันนี้อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนตัวของผมนะอ่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่ละกันนะครับผมอ่ะแต่ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าทำไมเนาะโอเคนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ขอทำเป็นคลิปนี้อธิบายนะครับจากที่มีคนถามมานั่นเองขอบคุณสำหรับคำถามนะครับแล้วก็ใครมีคำถามเพิ่มเติมก็ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมก็จะหยิบมาตอบเรื่อยๆในทุกๆวันนั่นเองนะฮะนี่คือ nuttaputch .com นะครับคุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับ และติดตามกันใน episode หน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ